สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้นะคะ พบกันวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อากาศจะเย็นๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนเช้าแต่ก็ไม่รุนแรงเนาะพอดีใส่เสื้อ แบบ กันหนาวแบบบางๆแบบนี้ได้นะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้วรดาก็มาพบท่านอีกเหมือนเดิมเหมือนกับทุกๆวันนะคะ วันนี้วรดาก็ได้ผ้าใหม่มาเนาะผ้าใหม่นะคะ มาลงรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายมานะคะ สินค้าของวรดามีจริงพร้อมขายทุกชิ้นทุกอันนะคะ บางอย่างก็อยู่ในราคาเดิม บางอย่างก็ปรับนิดหน่อยนะคะ เพราะสินค้าช่วงปีใหม่ปรับอยู่แล้วทุกๆปีนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ปรับขึ้นมากมายนะคะ เราขอพออยู่ได้นะคะ เพราะวรดาเป็นคนที่ขายของตรงหน้าปกใช่ชัดเจนแน่นอนนะคะ ขายพออยู่ได้นะคะ ขายพออยู่ได้เราหากินแบบนี้เราก็เอาที่พออยู่ได้นะคะ เพราะสินค้าของเราโอเคได้เปรียบกว่าที่อื่นๆอยู่แล้ว เพราะค่าขนส่งเราแม่กี่ทอเอามาส่งเองเนาะเราก็รูดสินค้าได้นะคะ อันไหนที่เรา sale sale super sale เราก็เซลได้นะคะ หากท่านใดสนใจอยากซื้อทักทายเข้ามาจาก อี พี นะคะ อี พี แล้วก็ number นะคะ ของช่องวรดาผ้าคราม YouTube นะคะ สินค้าทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าจริงๆก็ทักทายมาพูดคุยกันให้ชัดเจนนะคะ สินค้าของเราถูกชัดเจนแล้วก็สินค้าใหม่ไม่มีตกค้างนะคะ สินค้าทุกอย่างพอใจขายด้วยตัวของเราเองนะคะ เราพอใจขายเท่าไหนเราก็ขายนะคะ เราจะพิจารณาดูเราพอใจแถมเราก็แถมให้ลูกค้าตามอัตภาพของเรานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆวรดาจะสตาร์ทคลิปนี้เป็นผ้าเข็นมือนะคะ ผ้าซิ่นเข็นมือนะคะ ผ้าซิ่นเข็นมือของเรานะคะ ผ้าซิ่นเข็นมือของเรานะคะ พิเศษนะคะ จริงๆผ้าตัวนี้ขายผืนหนึ่งหกเก้าเก้านะคะ แต่เรามาขายในคลิปของเราปกติแล้วนะคะ ราคาพิเศษห้าร้อยห้าสิบเพิ่งมาวันนี้นะคะ ทุกผืนมาใหม่เลยนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายเนื้อหนาเนื้อดีนะคะ เพิ่งมายังไม่โพงเลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นนะคะ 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 ผ้าซิ่นเข็นมือสวยค่ะ ทอมือแท้ของสกลนคร ย้อมคามสกลนครเหมือนกันนะคะ เราให้ท่านห้าร้อยห้าสิบหากท่านใดสนใจทักมา สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ ไม่ใช่เราเอามารีวิวแล้วไม่มีสินค้านะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อน ท่านใดเข้ามาที่หลังก็ได้นะคะ อาจจะได้เป็นคนละผืนคนละชิ้น เพราะสินค้าของเราบางทีมีชิ้นเดียวนะคะ บางทีมีชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ number หนึ่งผ่านไปนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือของสกลนครทอมือโดยตรงเลยนะคะ ผ่านไปแล้ว number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะ แล้วก็มาผืนนี้อีกนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ผืนนี้เป็นลายเอสนะคะลายเอสลายพระราชทานนะคะลายเอสลายพระราชทานนะคะของ ชาวกลุ่มทอผ้าโดยตรง อันนี้เป็น เอส นะคะลาย เอส สวยค่ะ ดูลายจริงๆ ดูเชิงของเขางามมากนะคะ เราก็มาพิเศษให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ผืนนี้ ห้าร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะคะ จาก หกเก้าเก้า หรือ เจ็ดเก้าเก้า นะคะ เราให้ท่านเพียง ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน กติกาของเราเช่นเคยนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้น สินค้าส่งรอบละ ห้าสิบ บาท วงเล็บ ห้า ชิ้นนะคะ หากชิ้นต่อๆไปเราก็จะเพิ่มชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆ ผ้าคามแท้สกลนครนะคะ สวยท่านดูเชิงดูลายนะคะ งามมากนะคะ สวยแท้แน่นอน สวยจริง สวยจริงมากๆเลยนะคะ ผ้าทอมือ ใส่ผ้าไทยให้สนุกนะคะ ใส่ผ้าไทยให้สนุกได้อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ number สองผ่านไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็น number สามนะคะ number สามของเราก็โอเคนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ number สามก็โอเค number สามก็เป็นลายนี้นะคะ สวยค่ะ ท่านดูนะคะ ลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาค ลายนี้เรียกว่าลายนางเอกนะคะ มาทั้งปีก็ขายได้ทั้งปีนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ลายนี้บางช่วงไม่ได้เลยนะคะ ผ้าตัวนี้บางช่วงไม่ได้เลย แล้วก็มาแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิม ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ number สาม หากท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะ ผ้าของเราเป็นผ้าคามสกลนครโดยตรงทอมือ handmade ทั้งหมดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะวรดาจะขายของซื่อสัตย์วรดาจะขายของซื่อตรง อันไหนทอมือก็บอกทอมือ อันไหนที่เป็นผ้าที่แบบว่าพิมพ์ลายก็จะบอกพิมพ์ลายนะคะ แต่วรดาจะเน้นขายผ้าคามนะคะ อันนี้เป็นผ้าคามแท้ทอมือสกลนครโดยตรงเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยสวยงามมากนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยจริงๆ สวยงามมากนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ แบบนี้วรดาก็มาใส่ง่ายๆ แบบนี้ได้สบายเอาเข็มกัดมาใส่นะคะ อันนี้เป็นเข็มกัดผ้าคามนะคะ เรามาแต่งอะแดปเข้าแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ใส่ได้สบายนะคะ เป็นผ้าคามสกลนครเราเนาะ โอเค ต่อมาเป็น number สี่นะคะ number สี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจสินค้าทักมานะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้ number สี่เป็นผ้าคามเข็นมือเหมือนกันนะคะ สวยนะคะ ผ้าทุกผืนมาใหม่ทุกผืนนะคะ ที่วรดาเอามายกให้ท่านดูนะคะ ดูเชิงดูลายใส่ดีมากนะคะ ท่านไม่ต้องอัดกาวก็ได้นะคะ ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายเลยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายย้อมคามนะคะ เป็นผ้าฝ้ายย้อมคามสกลนครนะคะ ท่านใดที่ไม่อยากใส่แบบอึดอัด ท่านไม่ต้องซับกาวนะคะ ตัดใส่เลยเห็นไหมคะ ห้าร้อยห้าสิบ เท่านั้น เราพิเศษให้ท่าน ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ สินค้าทุกอย่างเราพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ราคาพิเศษ ห้าร้อยห้าสิบ จากราคา เจ็ดร้อย นะคะ เราให้ท่าน ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขายราคาเดิมนะคะ อันไหนที่ปรับเราก็ปรับ อันไหนที่ยึดได้เราก็ยึดไว้นะคะ เราพยายามตรึงราคาให้ทุกอย่างนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกชิ้นมีจริงพร้อมขายนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ตัวนี้ผ่านไป สวยงามมากนะคะ โอเค อันนี้มัน number ห้านะคะ number ห้าผืนนี้มาเรื่อยๆมาตลอดนะคะ หากมันยังขายได้เราก็เอามาอีกนะคะ อันนี้ลายบันไดสวรรค์สวยค่ะ ดูเชิงดูลายนะคะ สวยงามมากนะคะ เชิงลายสวยดีลายทุกผืนนะคะ ผืนไหนที่เราขายได้เราก็นำมาเสนออีกนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number ห้านะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านห้าร้อยห้าสิบนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะฝ้ายเข็นมือคามแท้สกลนครนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น จากพื้นละเจ็ดเก้าเก้า เจ็ดร้อยเราให้ท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบสวยงามจริงๆนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ทุกอย่างสวยค่ะ ทุกอย่างมีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราก็แบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ เพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้เป็น number หกเป็นผืนสุดท้าย เพราะเรามาได้หกผืนเท่านั้น วันนี้เราได้หกผืน เพราะผ้าวรดาไม่ลงเยอะค่ะ ไม่ลงเป็นคันรถนะคะ แต่ลงทีละอาทิตย์นะคะ แต่ละรอบละรอบ ลายไหนสวยลายไหนงาม เราเอามาติดต่อกันอยู่แล้ว โอเคไหมคะ อันนี้ก็สวยลายเล็กนะคะ ใส่ใส่สวยนะคะ ท่านใดสนใจเอาไปตัดกระโปรงเอก็ได้ ตัดกระโปรงผ้ารูดก็ได้ หรือตัดผ้าสิ้นก็สวยงามดูลายของเขา ดูเชิงดูลายแน่นอนเลยนะคะ ชัดเจนนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ number หกนะคะห้าร้อยห้าสิบหากท่านใดสนใจทักทายมาได้ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น วันนี้เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆๆนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย ค่ะงามมากห้าร้อยห้าสิบนะคะ หากท่านใดสนใจรีบมาเลยนะคะ รีบมาเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ อันนี้คือ ผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ เราให้พิเศษ แล้ววันนี้วรดาก็จะมายกรวมให้ท่านวรดาได้ผ้าชุดมานะคะ มีอยู่วันนี้มาสี่ชุดนะคะ แต่วรดาขายหน้าร้านไปหนึ่งชุดแล้วเหลืออยู่สามชุดนะคะ เราจะมายกคะเขากันไปนะคะ เป็นผ้าคามสีตะกอเนื้อนุ่มลายลูกแก้วนะคะ ตัวนี้ผ้าชุดนี้จริงๆขายชุด หนึ่งพันเก้าร้อย แต่เรามาจัดให้ท่านช่วงเทศกาลปีใหม่ราคาลดเซลล์นะคะ ชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายผ้า สีสองเม็ดผ้าลายสองเม็ดสวยค่ะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ ลายก็สวยเชิงก็งามนะคะ เราให้ท่านเลยนะคะ ชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาท ราคาพิเศษสุดๆนะคะ สวยดูลายดูเชิงได้นะคะ number เจ็ดเราจะยกต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ number เจ็ด หนึ่งพันสามร้อย บาทสวยค่ะ ผ้าตัวนี้บางกลุ่มบางที่ขาย หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ไม่ได้ขายเหมือนวรดานะคะ อันนี้ขายพออยู่ได้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สวยจริงๆ ท่านดูสีผ้าของเขาเลยค่ะ งามค่ะ สีล้วนก็สวย ท่านดูเชิงผ้าเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เอ โอ้อันนี้เป็น เป็นลายทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นลายทั้งหมดนะคะ มีสองผืนนะคะ ลายทั้งหมดมีสองผืนนะคะ ท่านใดอยากได้สองผืนก็ได้นะคะ หรืออยากได้ผืนเดียววรดาก็ให้ท่านเลยนะคะ ให้ท่านเลยเจ็ดร้อยบาทนะคะ ถ้าผืนเดียวสองผืนพันสามนะคะ อันนี้สวยมากมากเลยนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ โอเค ตัวนี้เป็นชุดแท้แน่นอนนะคะ เป็นชุดนะคะ เป็นชุดจริงๆนะคะ เราให้ท่านเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะค่ะ มีสีล้วนแล้วก็มีลายนะคะ เราให้ท่าน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจมาเลยนะคะ ผ้าของเราสวยแท้แน่นอนนะคะ ผ้าของเราไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ ผ้าสวยผ้าคัดเกรดมาแล้ว number แปดนะคะ วันนี้เรามายกให้ท่านเลยนะคะ สวยจริงๆ number แปดเราแบ่งปันให้ท่านนะคะ สุดๆนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท จากชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ให้ท่านชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ แล้วเราก็มาอันนี้อีกนะคะ มาให้ท่านสวยๆเลยนะคะ มาให้ท่านสวยๆเลยนะคะ วันนี้เห็นไหมคะสวยค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าชุดเหมือนกันนะคะ สีสองเม็ดลายสองเม็ดท่านดูเลยนะคะ ผ้าของเรางามมาก เราก็มาแบ่งปันให้ท่านท่านดูเชิงดูลายนะคะ สวยค่ะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ เราก็ให้ท่าน หนึ่งพันสามร้อย บาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เพราะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท number เก้านะคะ สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายขอให้ท่านดูขอให้ท่านชม ขอให้ท่านทักเข้ามานะคะ ทุกอย่างมีแท้แน่นอนนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เสียงเพลงเริ่มดังตึมตึมตึมขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้ปีใหม่ เราก็มาแบ่งปันสินค้าให้ท่านถูกแบ่งปันสินค้าให้ท่านราคาเต็มที่อยู่แล้วนะคะ โอเค หากท่านใดสนใจอยากได้จริงจังอยากได้แท้แน่นอนทักทายกันเข้ามา ช่องวรดาผ้าคามนะคะ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก โทรมาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจวรดาผ้าคามนะคะ ขอบคุณจากใจจริงของวรดาผ้าคามนะคะ